อ่ะพี่เล็กทริปล่าสุดไปเที่ยวไหนมาฮะปีใหม่
ภูเก็ตครับผม
อ๋อเอาปีนี้ไม่ได้ไปต่างประเทศอยู่ไทยเลย
ใช่เพราะว่าด้วยวันว่างน้องกองละครน้อง เขาถ่ายกันก็เลยแบบได้ไปเที่ยวมีเวลาไม่เยอะครับก็เลยเลือกไปต่างประเทศ
อ๋อแต่ก็ไปเที่ยวด้วยกันที่ภูเก็ต
ใช่
ทีนี้ได้เห็นว่าได้ของฝากกลับมาน้องป่วย
เออ
ใช่
ป่วยเลยเกิดอะไรขึ้น
เป็นไข้หวัดใหญ่กลับมา
เอาเราไปติดที่นู่น
คือน่า จะติดที่กรุงเทพนี่แหละไม่รู้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องก็ไป3
อ่า
วันอ่ะป่วย2 วัน
ก็คือโยมตั้งแต่ที่นู่นเลย
ใช่ก็คือแค่ ได้เที่ยวนิดนิดหน่อยหน่อยๆเองครับผม
เออยี่ก็เที่ยวไม่สนุกอะดิ
ก็น้องก็นอนทั้งวัน
หรอแล้วเราดูแลยังไงพยาบาลเป็นพยาบาลดูแลยังไง
ก็โทรเรียก
รถพยาบาล
ไม่ใช่โทรเรียกพนักงานขอยานู่นนี่
พนักงาน เอาหรอแล้วอาการน้องเป็นยังไงตอนนั้นไข้ขึ้นหรือ
ก็ไข้หวัดใหญ่ครับสายพันธุ์เอมั้งถ้าจำไม่ผิดก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันแต่ว่า ก็กินยาอยู่นู่นก็กินยานอนเยอะๆอะไรเงี้ยครับกลับมาก็พอกลับมาถึงกรุงเทพมันเหมือนเป็นวันที่สองวันที่สามของการป่วยแล้วอ่ะ กลับมากรุงเทพก็หนักทีนี้ก็เลย admit เลย
แอดมิด
คือเราตัดสินใจกลับมาก่อนหรือว่าจะเที่ยวจนวันอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่รุนแรงตอนแรกก็นึกว่าแบบเพราะว่าเราแบบ
หนัก
อยู่มันอยู่ที่พักนะฮะอยู่โรงแรมมันห้องแอร์แล้วก็ออกไปเล่นทะเลออกไปตากแดดอะไรเงี้ยก็เลยนึกว่าเป็นแบบ
อ่า
นึกว่าไข้แดดปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายกลับมาเช็คไข้หวัดใหญ่
แล้วเราติดจากน้องด้วยไหมหรือว่าเราแข็งแรง
ไม่ติด เราไม่เป็นไรเลยใช่
หรอ เออแล้วตอนนั้นคือเขามีบ่นไหมเขาแบบนอยไหมแบบมาเที่ยวด้วยกันแต่แบบดันมาป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่บ่นเนาะเขาก็แบบเออขอโทษนะที่ป่วยซึ่งไม่ต้องขอโทษมันไม่ได้อยากป่วยอยู่แล้วแต่ก็ดีครับผมก็เป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่
แบบใหม่อยู่แต่โรงแรม
นอนอย่างเดียว
<laughs> แล้วเลยพอเขากลับมาเราพาน้องไป admit เลยหรือว่ามีไปเยี่ยมหรือไงบ้าง
พอดีเล็กมีงานก็เลยแม่พาน้องไปเองครับผม
เออ
แล้วพอเราเสร็จเราก็รีบไปหา
ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วหายแล้วดีดาแล้ว
กำลังใจดี
ดีครับผม ดีมาก
จากใครฮะ
เพื่อนเพื่อนครอบครัวแล้วก็ ผู้ร่วมเพื่อนร่วมงานทั้งหลาย
อ่าไม่มีจากเราเลย
อะไรมันง่ายอยู่แล้วปะ
<laughs>
แต่ก็ยังมีการสร้างคอนเทนต์
เออ
รูปถอดเสื้อในน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่มายังได้เที่ยว
เออ
ก็ไปทะเลเนาะจะ
เออ
ใส่เสื้อกันหนาวเล่นน้ำเหรอ
อันนี้ตอนนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหมเพราะก่อนนี้เราบอกเราไม่อยากโชว์เยอะเพราะว่าแบบ หรือว่าพร้อมแล้วหุ่นพร้อมแล้ว
คุณผู้ชม การลงรูปอ่ะ
เออ
มันแต่งได้ไง
แอปพลิเคชัน
อ๋อมีวิดีโอด้วย
เธอก็แต่งรูปเหรอ
ฮะ
แต่งรูปเหรอ
มันก็มีบ้าง
อ่า
เอ อแต่ว่าเราก็มีบ้างเหมือนกัน
เออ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 ใส่ซิกแพคเหรอฮะหรือยังไง
ใส่ไม่เป็น
ได้แหละ
สอนหน่อย
<laughs>
เคยใส่เหรอ
ใส่ <laughs> เออแล้วรูปเป็นยังไงรูปออกมาถือว่าแบบพอใจไหมหรือเขาแซวเซลอะไรเราไหมน้องโบ
ก็ไม่ได้แซวครับผมก็น้องเป็นคนถ่ายให้ก็
อ่
ก็มันรูปธรรมดาไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น
ไม่ได้เซ็กซี่เนาะ
ไม่ได้เซ็กซี่
แล้วของโบล่ะ
นอนอย่างเดียวมีรูปนอน
อ่ะแล้วเราไม่มีน้องไม่ได้ออกมาถ่ายรูปเลยเหรอ
ก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ยังไม่ได้ลงน้องน้องยังไม่ได้ลงอะไร
อ่ามีชุดว่ายน้ำไหมชุดว่ายน้ำ
ทริปนี้ไม่มีทริปนี้ไม่มี
ทำไมเราห้าม
ไม่ได้ห้ามแต่ว่า น้องแทบไม่ได้ว่ายเลยมั้ง
อ๋อเพราะโยมป่วยอยู่
ใช่ใช่
เออ
มีแผนที่จะไปแก้ตัวไหมคะพี่เล็ก
ทริปใหม่ทริปแก้ตัว
ก็มีคิดเรื่อยๆอยู่แล้วแหละครับเราด้วยความที่
เออ
เรารู้สึกว่าเราอยากเที่ยวแล้วอะคือไม่ได้ไม่ทำงานนะครับผมยังรับงานอยู่นะครับผมแต่ว่ามีเวลาว่างเราก็อยากไปเที่ยวอยากพาทั้งน้องไปเที่ยวอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวบ่อยๆอะไรเงี้ยเวลาว่างก็มีแต่ว่าน้องก็
เออเออ อ่า เออ
ด้วยความที่ตอนนี้น้องคือ ฮอตมาก
งานเยอะ อ่า
งานเยอะมากก็เลยจะหาคิวหาอะไรไปเที่ยวที่มันตรงกันยาก
เออ
แล้วเราเอาไหมคะเรา
ร้อนมากครับเนี่ยแต่ไฟแรงเหมือนกันนะ
ร้อนเออมันเหมือนมันถึงวัยแล้วด้วยเนาะที่เราจะต้องไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออมันจะเรียกว่าถึงวัยก็ไม่ใช่หรอกแต่ว่า
เออ <laughs> ทำไม
ไม่เราก็แค่แบบเวลาว่างจากก่อนหน้านี้เวลาว่างเราอาจจะไปทำอย่างอื่นแต่ว่าตอนนี้ก็แบบคิดถึงการใช้ชีวิตมากขึ้นมากกว่า
อ่า เออ
เราตั้งเป้าไหมพี่เล็กว่าแบบเดือนนี้ต้องกี่ครั้งหรือว่า3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งเป้าไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าน้องอย่างที่บอกว่าน้องค่อนข้างยุ่ง
เออ
อะไรเงี้ยอย่างไต้หวันที่ผ่านมาผมไปมาเดือนที่แล้วก็น้องก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็พาพ่อแม่ไป
ห้า แต่ทริปก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่างตรงกัน
ใช่ใช่ใช่
งานคู่ก็ยังไม่เห็นออกคู่กันเยอะเท่าไหร่เลยนะช่วงนี้
นั่นสิครับไม่ติดต่อกันมาหรอ
เออจะวาเลนไทน์แล้วพี่เล็กอ่ะบอกอะไรลูกค้าไหม
เออยินดีนะครับผมยินดีมากๆว่า14 กุมภาพันธ์เหมือนว่างอยู่ทั้งคู่
เออแจ้งให้เขาทราบไปเฉย
ครับผมฝากด้วยครับ
แล้วโบว่างไหม
ว่างว่างทั้งคู่ตอนนี้เท่าที่เช็คนะ
เหรอ
เออเพราะว่าจะจองร้านอาหารอยู่ถ้าเกิดไม่ติดต่อมาจองร้านแล้วนะครับ
อ่ะแล้วถ้าสมมติเราจองร้านไปแล้วแล้วเขาติดต่อมา
cancel ร้านสิครับผมเอาทำอะไรกันเลย
แต่ว่ารับงานก่อน
ทำงานก่อน
เอออ่ะโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่เล็กปีนี้มีละครไหมคะของช่อง
ช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวขอบคุณครับ มีครับผมจะกำลังจะ on air แล้วมีนานี้ชื่อลมเล่นไฟครับผม ลมเล่นไฟมีนานี้เล่นที่เล่นกับพี่เชอรี่
เออ
กับอแมนด้าครับ
มีหนึ่งเรื่อง
ครับแล้วมีถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็ได้ on ปีนี้เหมือนกันครับเรื่องสายรักสายเลือดแต่ว่า 18 มกราคมนี้ครับผมCHINATOWNCHACHA ทุกโรงภาพยนตร์
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ